สวัสดีครับ ก้าวเท้าเล่าความ คลิปนี้จะมานำเสนอ วิธีการ ใส่ห่วงกุญแจ แบบง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องง้าง เพราะการง้างนั้นบางทีอาจจะทำให้เราเจ็บ มือได้นะครับ ซึ่งมันก็มีหลายๆวิธี ในการใส่ แต่วิธีที่จะนำเสนอวันนี้มันเป็น ช่วยทำให้ ง่ายขึ้นนะครับ ลองนะครับ อุปกรณ์ก็คือหลอดเล็กแบบนี้นะครับ ซึ่ง หลอดเล็กๆอย่างนี้มันจะมีความแข็งนิดนึง ครับ และมีความลื่นนะครับ ก็จะช่วยให้เราใส่ได้ง่ายนะวิธีการนะครับ เราก็นำ หลอดนี้มาสวมเข้าไปตรง ข้อของห่วงนะครับ จากนั้นเราก็นำ กุญแจกุญแจที่เราจะใส่นะครับนี่ครับมันก็สามารถ เข้าไปได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงอะไรเลย ไม่ต้องออกแรงง้างเลยนะครับ เพราะมันจะ หลอดมันจะมีความลื่นในการช่วยทำให้เรา นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็ ใช้ตอนที่จะเอาออกได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ เสียบเข้าไป แล้วก็ กุญแจที่เราจะเอาออกเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถดึงออกได้ง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องไป ใช้แรงง้างห่วงเลยนะครับ นี่นะครับก็ เสร็จแล้วนะครับการเอาออก ครับก็ หวังว่า วิธีนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับก็ลองนำไปทำดูกันได้นะครับไม่ยากอุปกรณ์ก็ เป็นของที่ เรามีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเสียเงิน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม YouTube ก้าวเท้าเล่าความด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมีเรื่องดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ก้าวเท้าเล่าความด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน ขอบคุณครับ